ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีมีนสำหรับชาวราศีมีนคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีกันย์ ชาวราศีธนู ชาวราศีมิถุน คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับ ทุกราศีเลย เช่นคุณคนราศีเมษ คุณคนราศีพิจิก ถ้าคุณมีดวงดาวนะครับ เช่นดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่นะครับ อยู่ในราศี มีน คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะครับ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง เดือนหนึ่ง มกราคม สองห้าหกห้า คือวันตรงกลางสามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ สอง วันถึง สาม วัน และเกิดหลังได้ สอง วันถึง สาม วัน อิทธิพลทั้งหมดก็คือ เจ็ด วันนะครับ คราวนี้เนี่ย สมการนี้ก็คือดาวพฤหัสศูนย์รังสีกับดาวยูเรนัส เท่ากับจุดเจ้าตา Ascendant ความหมายจะแปลว่า อยู่ร่วมกันอย่างมีโชคลาภ หรือความสุขกับผู้อื่น ความสำเร็จทางด้านวัตถุ โชคดีโดยฉับพลัน หรือบางทีก็โชคร้ายโดยฉับพลัน ถ้าดาวพฤหัส อยู่ในโครงสร้างร้ายๆ เงิน โชคฉับพลัน ลาภลอย อันนี้ผมอ่านทุกประโยค ทุกคำใน ตำราเยอรมันนะครับ ที่แปลเป็นภาษาไทยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันนะครับ ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าคุณมีจุดเจ้าตาหรือดวงดาวนะครับ อยู่ในราศีมีนที่ค่าองศาที่ สิบหก องศา ราศีมีน ยี่สิบเก้า ลิบดา เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ ลดหลั่นกันไป ทีนี้เนี่ยถ้าเป็นเรื่องงานโชคดีๆเนี่ย ความสำเร็จที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะอธิบายนะครับ จุดที่มาศูนย์รังสีคือดาวสองตัวรวมกันก็คือดาวพฤหัสกับดาวยูเรนัส center ตรงกลางเรียกว่าศูนย์รังสี ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าจุด midpoint ทีนี้เนี่ยได้รับอิทธิพล ของราศีตุล ซึ่ง เราก็มาตีความว่าราศีตุลนี่ก็คือเรื่องดาวศุกร์ ซึ่งดาวศุกร์ก็จะแปลว่าเรื่องของความรักความสุขใจและเรื่องของเงิน อันนี้ก็จะเป็นทิศทางบวกที่ดีว่า ช่วงนั้นก็มีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของงาน เรื่องของเงินรายได้ ความสุขใจที่จะเกิดขึ้นกับตัวของเรา ทีนี้เราก็จะมา ดูรายละเอียดดาวยูเรนัส อยู่ค่าองศาที่ ห้า องศาราศีเมษ สิบเจ็ด ลิบดา อันนี้ได้รับอิทธิพลของราศีมิถุนก็คืออิทธิพลของดาวพุธ ซึ่งดาวพุธก็จะหมายถึงเรื่องของเอกสารสัญญา การเจรจาการติดต่อ การเดินทาง เช่นช่วงนั้นคุณอาจจะมี คราวนี้เนี่ยคนอยากให้ผมสรุปคลิปนี้ แต่ผมจะสรุปคลิปนี้แบบละเอียดให้คุณฟังเลยนะ เอ่อ เราจะมาดูโครงสร้าง ดาวพฤหัสในการโคจรจริงณวันนั้นเนี่ย ถ้าดาวพฤหัสตัวเดียวเนี่ย เอ่อ ข้อดีเนี่ยเขาอยู่ที่สี่องศาราศีมีน ห้าสามลิบดา คือเขาอยู่พิกัดของราศีพฤษภ พฤษภก็คือเรื่องดาวศุกร์ ศุกร์พฤหัสมันก็เหมือนคนแบบมีตังเนี่ย คนมีโชคความรักแบบเนี้ย คราวนี้ดาวพฤหัสเนี่ยก็มาโยงกับดาวอังคารในการโคจรจริง เอ่อ ซึ่งอันนี้ก็จะมาแปลความหมายว่า กิจกรรมที่เราต้องทำแล้วประสบความสำเร็จ ทำแล้วมีโอกาสที่เราจะได้ได้เงินได้ผลประโยชน์ ที่ที่มันแบบ เหมือนแบบลูกค้าเอางานมาให้เราอย่างเงี้ย เราเห็นแล้วเฮ้ยเราทำได้เรา เราสามารถได้ได้โอกาสอย่างเงี้ย ได้งานได้เงินอย่างเงี้ยก็ได้ หรืออาจจะมีคนมาคุยกับเราเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของความรักแบบเนี้ย เราก็มีความรู้สึกว่าเออเราก็ มีการพูดคุยมีการแบบ เอ่อ คุยเจรจากันในลักษณะ เป็นทิศทางบวกได้ คราวนี้เราก็มาดูดาวพฤหัส พฤหัสเอ่อมาโยงกับ เอ่อดาวยูเรนัส พฤหัส มันโยงกับ ดาวยูเรนัส เอ่อ ดาวสองตัวรวมกันเนี่ยเราเรียกว่าศูนย์รังสี จุดที่มันศูนย์รังสีภาษาอังกฤษเรียกจุด midpoint ตรงเนี้ย อันนี้ก็ ทำมุมกับจุดเจ้าตาจันทร์ในการโคจรจริงณวันนั้น อันนี้ก็สามารถตีความหมายว่า เออมันความหมายมันจะแปลอย่างนี้นะ มันเป็นชั่วโมงแห่งความสุข ความสุขสันต์หรรษา โชคลาภหรือความสุขที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝัน ของบุคคลเพศหญิง โชคลาภหรือความสุขที่เกิดขึ้นโดยฉับพลันของบุคคลจำนวนมาก ความตื่นเต้น ชั่วโมงที่มีเหตุการณ์มาก สตรีผู้มีโชคลาภและความสุข โชคลาภหรือความสุข คือมันเป็นทิศทางบวกอะ แล้วก็ คุณมีโอกาสที่คุณประสบความสำเร็จในลักษณะของเรื่องของรายได้เรื่องของเงิน โอกาสที่ความสำเร็จเนี่ยจะเกิดขึ้นกับเราเนี่ย อันนี้มันจะมีมาก คือมันก็จะเป็นแบบ ในลักษณะที่มาแบบมาแบบเร็วหรือมาแบบ เอ่อถูกใจเราเออได้ แล้วก็อาจจะหมายถึงความสำเร็จที่มาก เพราะว่าจุดเจ้าตาจันในการโคจรจริงณวันนั้นเนี่ยอยู่เรือนตาที่เก้า ซึ่งเรือนตาที่เก้าก็จะหมายถึงเรื่องต่างประเทศ เอ่อ แล้วก็สามารถตีความหมาย ถึงดาวพฤหัสก็คือความสำเร็จที่เกิดขึ้น กับบุคคลจำนวนมาก หรือว่า ของที่คุณจะได้เนี่ยมันจะเป็นของที่ถูกใจ กับ เอ่อเหมือนแบบ การขยายตัวก็ได้ เช่นคุณอาจจะ ทำงานชิ้นนี้แล้วก็ งานชิ้นที่คุณทำชิ้นนี้สามารถที่จะแบบมีคนเห็นหรือว่าต่อยอด ทำให้คุณประสบความสำเร็จ ความสำเร็จแบบรวดเร็ว หรือคุณอาจจะทำงานเร็ว เมื่อเมื่อเราแบบเอ่อทำงานเร็วแล้วประสบความสำเร็จเนี่ย เอ่อลูกค้าหรือว่าคนที่มาคุยกับเราเนี่ยเขาก็พึงพอใจ ก็เหมือนกันในเรื่องของความรักก็ มีโอกาสที่คุณอาจจะมีเรื่องของเอ่อการติดต่อกับ ชาวต่างชาติหรือว่าการติดต่อกับคนที่อยู่ไกลๆ คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ในดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกขเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม สี่สิบห้า องศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม เก้าสิบ องศากับเมริเดียน เมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี ทีนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย เอ่อดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันทร์กำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่า ทางดวงยูเรเนียนเนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิด คือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิง อันเนี้ยดี แต่ มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ไม่ต้องก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่าย แล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และ ในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ย จุดเจ้าตาจันทร์เนี่ย เขาเนี่ย ก็คือ ตรงข้าม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ย มันก็จะแปลว่า เมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็นภรรยาที่ มีโอกาสเลิก หรือว่า มีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันเนี่ยก็หมายถึง ภรรยาความเป็นแม่ เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ย ก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คือ อยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดส ดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อย เข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจน เพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามโยงเนี่ย แล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือ มันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ นะครับ
คนที่อยู่ไกลๆเพราะว่าเรือนชะตาที่เก้าก็คือดาวพฤหัส พฤหัสก็เหมือนเอ่อไกลแปลว่าไกลได้ หรืออีกอย่างหนึ่งแปลว่าความสัมพันธ์ที่มากขึ้นอืม เพราะว่าพฤหัสมันคือการขยายตัวไง ว่าเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มากขึ้น ในเรื่องของงานความสำเร็จที่มากขึ้นแบบนี้ อันนี้คือการตีความหมาย นะ แล้วก็เออเรามาดูตรงนี้ต่อ มาโยงกับจุดเจ้าตา ascendant ก็คือ สมการสามตัวคือ A บวก B ลบ C A ก็คือดาวยูเรนัส B นี้ก็คือดาวพฤหัส C ก็คือจุดเจ้าตา ascendant ภาษาอังกฤษเรียกว่า sensitive point นะ ภาษาไทยเรียกจุดอิทธิพล ทีนี้เนี่ยจุด อิทธิพล sensitive point ตรงนี้มันเจออะไร เออ เรามาดู เจอตรงนี้ จุดอิทธิพลตรงนี้เนี่ยทำมุม สี่สิบห้าองศาเจอดาวทิพย์เอ่อโคโนส เดี๋ยวผมจะอ่านความหมายดาวทิพย์โคโนสให้คุณฟังคุณจะได้ไปประยุกต์กับอาชีพและสิ่งแวดล้อมของคุณได้นะ ดาวทิพย์โคโนสมีเฉพาะในดวงยูเรเนียนเท่านั้นเอ่อโคโนสแปลว่า ส่วนพื้นฐานสำหรับทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่เด่นเป็นพิเศษ ที่เหนือกว่าสิ่งทั่วไป ที่อยู่เหนือสิ่งธรรมดาสามัญอำนาจบริหาร ความหมายทั่วไปผู้ใหญ่หัวหน้าครอบครัวเจ้าของบริษัท ผู้บริหารประเทศ สิ่งที่ทำให้บุคคลเป็นใหญ่การได้ตำแหน่งอำนาจอยู่ในมือการเปลี่ยนตำแหน่ง อันนี้เนี่ย เอ่อจุดนี้มาเจอดาวทิพย์โคโนสเขาอยู่ที่ สิบสาม องศาราศีกรกฎ สิบเอ็ด ลิบดาได้รับอิทธิพลของราศี กันย์ก็คือดาวพุธ พุธโคโนสก็เหมือนแบบ เอ่อคุณอาจจะได้งานที่เติบโตขึ้นเอ่องานที่งอกงามแบบผลงานที่โดดเด่น เงินที่มากขึ้นอย่างเงี้ยหรือแบบความรักที่คุณเจอกับคนที่ดูดีแบบนี้ก็ได้ นะ แล้วก็อยู่เรือนตาที่สองด้วยอันนี้ก็ถือว่าดีมากก็เรือนตาที่สองก็คือเรื่องของ ดาวศุกร์ในราศีพฤษภการคัดสรร คุณมีโอกาสที่คุณจะอาจจะได้ งานที่มันเติบโตขึ้น หรือแบบ คนที่เขาอยากจะมาคุยกับคุณในเรื่องของความรักแบบนี้ก็ได้นะ คือ คือเรือนตาที่สองเนี่ย คือราศีพฤษภใช่ไหม ปรัชญาราศีพฤษภมันก็คือราศีวัวไง ราศีวัวสัญลักษณ์มันคือปากวัวที่กินหญ้า ก็คือการกินการคัดสรรการเก็บการสะสม คุณก็มีโอกาสที่คุณจะแบบได้ของที่มันเติบโตขึ้นน่ะ บางอย่างที่มันถูกใจคุณมาก อาจจะเป็นอาจจะเป็นหน้าที่การงานที่มันเอ่อเติบโตมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะ หรือบางคนอาจจะแบบว่าฉันก็ไม่ได้ทำงานอยู่ในองค์กรใช่ไหม ฉันก็อยู่บ้านเป็นแม่บ้านเป็นพ่อบ้านอย่างเงี้ย คุณอาจจะมีความสำเร็จบางอย่างที่ ที่คุณรู้สึกว่าณช่วงนั้นเนี่ยคุณพอใจมาก แบบนี้ก็ได้ หรือคุณอาจจะมีความสุขคือบางคนอาจจะไม่ได้แบบเฮ้ยพอใจฉันอาจจะไม่ได้เห็นไม่เห็นได้เงินเลย แต่คุณอาจจะแบบทำบางอย่างแล้วมัน มันมันฉลุยมันราบรื่นอาจจะเป็น งานบางอย่างหรืออาจจะเป็นเรื่องบางเรื่องอย่างเงี้ย คุณทำแล้วคุณรู้สึกเออ สบายใจอย่างนี้ก็ได้นะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ดาวกำเนิดของคุณนะแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันไง แต่ว่าณณช่วงนั้นมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ คราวนี้เราก็มาดูตรงนี้ตรงนี้ตะกี้ เจอกับ ดาวทิพย์เอ่อ โคโนสใช่ไหม พอเจอโคโนสเสร็จเนี่ย จะมาได้ตรงนี้ด้วยดาวศุกร์ ทำมุมหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศา ซึ่งดาวศุกร์ก็จะหมายถึงเรื่องของความรักความสุขใจเรื่องของเงิน แล้วก็ เอ่อ ดาวศุกร์อยู่ที่ สิบสอง องศาราศีมกร สิบหก ลิบดา อันนี้ก็อยู่พิกัดของราศีแคปริคอนก็คือแพะภูเขา สามารถตีความหมายว่าคุณอาจจะได้เงินครั้งเก่าอย่างนี้ก็ได้นะ หรือคุณอาจจะทำงานประสบความสำเร็จ ที่คนอื่นทำไม่ได้เหมือนคุณก็ได้ เพื่อนร่วมงานอาจจะทำเหมือนคุณไม่ได้ คู่แข่งอาจจะทำเหมือนคุณได้ หรือคุณอาจจะทำงานเก่าที่ค้างค้างมานาน แล้วถึงช่วงนั้นเนี่ยอาจจะแบบประสบความสำเร็จ ได้งานได้เงิน หรือได้โอกาสที่ดี
สำหรับใครที่ฟังครั้งแรก ผมบอกเลยคุณอาจจะฟังไม่รู้เรื่องงงๆ ก็ไม่ต้องตกใจฟังหลายๆรอบ เพราะผมอ่านจากวงโคจรจริงนะครับ สำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียนดวงยูเรเนียนช่วงนี้ผมเปิดสอนแล้ว ค่าเรียนข้อหนึ่ง สองหมื่นแปดพัน บาทรวมโปรแกรมด้วยนะครับ ผมจะไปสอนคุณส่วนตัวสอนเอ่อออนไลน์ที่บ้านคุณหน้าจอคอมคุณที่บ้าน แล้วก็จะให้คุณทำเวิร์กช็อปก็คือให้คุณทำเลย คือสอนแล้วก็ให้ให้คุณทำคือคลิกตรงนี้ทำนี้ แล้วเวลาสอนเสร็จเนี่ย ผมก็จะส่งคลิปวิดีโอการสอนระหว่างคุณกับผมเนี่ย ไปให้คุณ เวลาคุณแบบ ไม่รู้เรื่อง คุณก็เปิดคลิปนี้แล้วคุณก็จะทำเป็น แล้วผมสอนเนี่ยคอร์สหนึ่งสิบวันสิบชั่วโมง ผมรับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเมื่อคุณเรียนจบแล้วคุณดูดวงของคุณเองเป็นแน่นอน ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์ ดูดวงประกบกับคนที่มาชอบคุณ เขาจะมาหลอกคุณไหม ความสัมพันธ์จะไปได้ไหม หรือว่าบางคนทำธุรกิจ ไอ้คนที่มาทำธุรกิจกับคุณมันจะหลอกคุณไหม มันจะโกงเราไหม เราก็สามารถที่จะดูได้ ผมสอนตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงขั้นสูง แล้วก็บอกเลยว่า ผมบอกข้อมูลหมดไม่มีสอนเลี้ยงไข้ ให้หมด เพราะผมคิดว่าการให้หมดเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นบาปไม่เป็นเวรกรรมต่อกัน คือคนที่มาเรียนดวงยูเรเนียนเนี่ย ผมเชื่อว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาอยากดูดวงเพื่อ อยากเรียนเพื่อดูดวงเขาเองเป็นนะ ผมก็จะสอนหมด ไม่มีเลี้ยงไข้แน่นอน เพราะว่า บางคนเนี่ยไปเรียนบางที่เนี่ยค่าเรียน สองสามหมื่นอย่างเงี้ย ไอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แรกเนี่ยเขาจะสอนแบบปรัชญาดาวอ่ะ เช่น ดาวศุกร์เดินยังไง ฤดูแบ่งกี่ฤดูโคจร คือไอ้พวกเนี้ย ไอ้ ไอ้ระบบ การความหมายของดาวอะไรพวกนี้มันหาในอินเทอร์เน็ตได้ แล้วพอมันผ่านข้อมูล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วใช่ไหม เขาจะสอนอย่างเงี้ย เขาจะแบบ เขาก็จะบอกว่า เออ มันเป็นพื้นฐานปรัชญาดาว คุณต้องรู้นะ แล้วอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ย เขาจะสอนดวงยูเรเนียน ซึ่งพอสอนสักพักมันก็ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จบคอร์ส คราวนี้ไอ้คนที่เรียนเนี่ย มันก็จะเรียนแล้วมันจะงงๆเรียนไม่รู้เรื่อง เมื่อเรียนไม่รู้เรื่องเนี่ย เขาก็จะบอก อ๋อ โอเค อยากจะเรียนคอร์สสองซ้ำได้ เดี๋ยวลดค่าเรียนครึ่งนึงนะ จากสามหมื่นจ่ายหมื่นหนึ่งหมื่นห้าอย่างเงี้ยบางคนก็อยากจะเรียนต่ออย่างเงี้ยเพื่อเขาอยากจะเรียนดูดวงยูเนียนเป็นเขาก็ต้องมาเรียนคอร์สสองกับคนใหม่ที่มาเรียนครั้งแรกมันก็จะเรียนปนกันใช่ไหม ตอนนี้ไอ้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในคอร์สสองที่เขาไปเรียนเนี่ยเขาก็ไอ้คนสอนก็จะสอนปรัชญาดาวมันก็น่าเบื่อเหมือนเดิม ใช่ไหมก็เหมือนสอนเลี้ยงไข้ พอเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์หลังก็สอนดวงยูเรเนียนเนี่ย พอสอนแป๊บเดียวคนที่เรียนคอร์สสองต่อก็จะแบบรู้ไม่เยอะแล้วก็จะหมดคอร์สอีก แล้วก็ต้องจำเป็นเหมือนโดนดึงบังคับอะนิดๆเนี่ย ถ้าคุณอยากจะเรียนรู้คุณก็มาลงคอร์สสามก็อีกหมื่นหนึ่งหมื่นห้าจากค่าเรียนเต็มสามหมื่นแบบนี้มันคือการสอนเลี้ยงไข้ไงแต่คนสอนเขามักจะอ้างว่าอ๋อมันเป็นพื้นฐานนะคุณต้องมีพื้นฐานให้แน่น นะมันมันต้องเรียนแล้วตกผลึกไม่ต้องรีบร้อน คือ คือจริงๆเนี่ยบางคนเขาไม่มีเวลาว่างมาเรียนแบบสามปีห้าปีแบบชิวๆแบบเนี้ยบางคนก็ต้องไปทำงานทำทำมาหากินของเขาอยู่ คือมันจะมีประเภทนี้อยู่ในสังคม คือบางคนอาจจะไม่รู้อันนี้ผมเอาข้อมูลจริงมาบอก ซึ่ง คนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเขาสอนมานานประสบการณ์สิบปียี่สิบปีสามสิบปีนู่น เพื่ออะไรเพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์ยี่สิบสามสิบปีเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้คนคนที่เรียนเนี่ยเป็นแล้วก็เก่งเลยแต่คนที่สอนเนี่ยเขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อคุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมดเมื่อเขาเขาให้ข้อมูลเราไม่หมดเราจะไปเก่งได้ไงไง ซึ่ง สิ่งที่ผมสอนเนี่ยสิบวันเนี่ย ข้อมูลที่ผมอ่าสมมติเอ่อผมเรียนรู้มาสิบปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายในเอ่อสิบปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายในสิบวันเนี่ยสิบชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลยไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์สสองซ้ำโดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มีผมให้หมดอันนี้ผมก็เลย มาบอกว่า เอ่อสอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอนเอาอย่างนี้ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน เออถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ยรับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะคอร์สหนึ่งที่เรียนกับเอ่อคนสอนเนี่ยหนูอ่ะ ดูดวงยูเรเนียนเองเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะ ว่าเขาอะ รับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเออมันต้องไปฝึกเอ๊ะมันก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข้ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไปเหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันเนี้ยอันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่ สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย เอ่อวันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องยังไม่เหมือนกัน คุณก็แอดไลน์มาผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลัง แล้วก็ ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก สามสิบ วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณา อันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ นะ
หรือจะเป็นเรื่องความรักคุณอาจจะไปเจอคนที่มีข้อจำกัดแต่เรารู้สึก พึงพอใจถูกใจแบบนี้ ก็สามารถตีความหมายแบบนี้ได้ แล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยเขาอยู่ที่ สิบสอง องศาราศีมังกร สิบหก ลิบนา เขาได้อิทธิพลของราศีสิงห์ ก็คืออาทิตย์ อาทิตย์ศุกร์ก็หมายถึงฉันมีเงินฉันมีความรัก แบบนี้ คือแบบ คือมันเป็นทิศทางที่ดีอ่ะ คือเรียกว่า เรียกว่าโอเคเลย ใช้ได้ แล้วก็ ถ้าเราลงรายละเอียดเนี่ย ดาวศุกร์เนี่ย มันจะตรงข้ามกับดาวทิพย์โคโนส ศุกร์โคโนสเนี่ย คือ เรียกว่ามันมันสามารถที่จะตีความหมายว่า เป็นสูตรมูลฐานของผู้มีใจอบอ้อมอารีอย่างใหญ่หลวง ความรักอันใหญ่หลวงหรือความรักด้วยความเมตตาความโปรดปราน ความรู้สึกชอบพอความปรารถนาดี ความช่วยเหลือจากรัฐ อ่า จู้จี้ขี้เลือก คำว่าความช่วยเหลือจากรัฐ ก็ รัฐเนี่ยอาจจะหมายถึงหน่วยงานองค์กรบริษัท หรือคนที่มาจ้างคุณทำทำงานทำเงินอย่างนี้ก็ได้นะ เช่นอาจจะมีลูกค้ามาหาคุณอย่างนี้ก็ได้ คุณอาจจะได้เงินบางอย่างจากองค์กรอย่างนี้ก็ได้ หรืออาจจะแบบบางคนโอ้โหฉันไม่ได้ติดติดต่อองค์กรหรอก ไอ้คำว่าจากรัฐก็อาจจะหมายถึงลูกค้าคุณอย่างนี้ก็ได้นะ หรือคนที่ให้โอกาสคุณให้เงินคุณอย่างนี้ก็ได้ หรือคนที่ที่สูงกว่าคุณตำแหน่งมากกว่าคุณอายุมากกว่าคุณอย่างนี้ก็ได้นะ นี่คือการการตีความหมาย ของของดาวนะ ทีนี้เราก็จะมาดูตรงนี้ต่อเมื่อกี้พฤหัส ยูเรนัส มาโยงกับจุดเจ้าตา Ascendant เอ่อ เจอดาวศุกร์โคโนสโอเค จุดอิทธิพล คราวนี้เรามาดูจุดอิทธิพลอีกตัวหนึ่ง จุดอิทธิพลอีกตัวหนึ่งตรงนี้ เจอกับ ดาวศุกร์แล้วก็ดาวเสาร์โอเคอันนี้ก็สามารถแปลว่า เงินค้างเก่าที่มีโอกาสที่คุณจะได้ หรือความรักที่มีข้อจำกัดแต่เรารู้สึกพึงพอใจ แล้วก็ กิจกรรมที่คุณจะต้องเข้าไปแก้ปัญหา เพราะว่า มีดาวทิพย์ฮาเดส กับเมริเดียน เหมือนแก้ปัญหาที่มันยากๆได้ เออ ประมาณเนี้ย ประมาณว่าแบบว่า คุณจะมีเรื่องของการที่คุณจะเข้าไปแก้ปัญหา งานที่ยากๆ แล้วก็ คนอื่นอาจจะไม่สามารถทำได้เหมือนเรา แต่เราทำได้ แล้วเราทำได้แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่เราจะได้เรื่องของเงิน เรื่องของความสำเร็จ คืออันนี้เนี่ย มันก็จะเป็นทิศทางที่ดี หรือในเรื่องของความรักคุณก็อาจจะมีการปรับความเข้าใจกันบางอย่างได้ กับคนที่อาจจะมีเรื่องหรืออาจจะแบบ ไม่เข้าใจกันก่อนหน้านี้ หรืออาจจะแบบเป็นข้อตกลงระหว่าง คนสองคนได้นะ อันนี้คือคือโครงสร้างของ จุดนี้ มันมันเป็นโครงสร้างที่ดีอ่ะ พฤหัสยูเรนัสเท่ากับจุดเจ้าตาแอสเซนแดน อยู่ร่วมกันอย่างมีโชคลาภหรือมีความสุขกับผู้อื่น ความสำเร็จด้านวัตถุ โชคลาภ โชค โชคดีโดยฉับพลัน คือแบบ คืออันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเป็นทิศทางที่มันจะเกิดขึ้นกับเรา นะ ก็แบบ อยากให้ คนที่ฟังแล้วเนี่ย ไปพิสูจน์กันนะครับ ถ้าเราไม่พิสูจน์มันก็จะแบบผ่านไปนะ ก็ สำหรับใครที่ชอบอยากสมัครสมาชิกรายเดือนทั้งสองช่องก็ ทักมาถ้าสมัครไม่เป็นนะทักมาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะครับเพราะว่าทั้งสองช่องวันที่เกิดเหตุการณ์จะไม่จะไม่ตรงกัน นะ ก็ได้ดูคลิปก่อนคนอื่นล่วงหน้าสามสิบวันนะครับ แล้วก็จะไม่มีโฆษณา นะแล้วก็หาจุดเจ้าตาฟรีถ้าสมัครทั้งสองช่อง มูลค่าสี่ร้อยสี่สิบสี่บาท ใครฟังครั้งแรกจะงงฟังหลายๆรอบนะครับ ฟังไปหลับไปตื่นมาก็ฟังใหม่ได้นะครับ เพราะว่าอ่านจาก ดวงดาวที่มันโคจรจริง นะ วันที่เกิดเหตุการณ์นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับผมขอให้พลังที่ดีสถิตอยู่ทุกๆคน ขอให้ทุกๆคนฝ่าฟันความเลวร้ายความยากลำบากไปได้ มีเงินเต็มกระเป๋านะครับ แล้วก็ มี สุขภาพที่แข็งแรง มีความรักที่หวานชื่นนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมขอให้คุณประสบความสำเร็จ เรียกว่าสองเท่าเลย จะได้เงินหมื่นแบบง่ายๆก็ได้ไปเลยสองหมื่น นะ จะได้เงินแสนหนึ่งแสนก็ได้ไปเลยสองแสนอะไรประมาณนี้คือเป็นสองเท่าไปเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเป็นวันที่ดี คือพอผมผมเห็นโครงสร้างนี้ผมก็เลยแบบเออโอเคเลยอะสำหรับชาวราศีมีนแล้วก็ผู้ที่มีดวงดาวและจุดเจ้าตาราศีมีนเนี่ยต้องชอบแน่เลยวันเนี้ย ก็คือนะ ก็โอกาสมาถึงคุณละ โอเคละแล้วกลับมาฟังคลิปผมดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้าครับ งั้นแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ